ดำ
និយាយណៃណៃណៃស្ដាប់
อ๋อ นี่ไง ได้แล้ว นี่ โอ้ โยนแจ้ง มันออยเวียละอีละอี ดำแบบใหญ่ๆ อย่างนี้เลย ไหว้หัวหมูนะคะ ขอเลขด้วย โอ้ เจอแล้วนั่น หนาว รถเอ้ย
เจ้า
ต้องเยยตาปูอีไปบุงต้องอม
เมื่อบ้านเจ้าทุกปี เจ้าเจ้าเอ็มหนึ่งนำบ้านเจ้า เอ็มยกคนหาค่ะ
ก็โกนเจ้า ออยโฮกออยภาษา
เจ้าหอยเตรา
เอาลูกนี่ตุกเนี่ย
เอาจ้าก็เอาจ้าให้ก็เอา เฮ้ย จ้าบินในนอนเฮ้ย ขึ้นนู่นช่อง
โอ้ย กี่ก็โอ้ย
841 841
โกนเจ้าหัวก็ออยโฮกออยภาษา
ก็รู้เลยแต่
โอ้ยแน่
โกนเจ้าเด้อ
สตางค์
ตังค์ ว้า ตัง
เนี่ย
มีภูมิเจ้าแล้วเฮาวันโรมโอภาษา โนยนาก็โมภาษา
นาตุสกุล นาตุสกุล ឈ្មោះអស់ទៅណូ เสียเราสุขสบาย
เจียรอตังมัดเนี่ย
ตังมัดเนี่ย
โกนเจ้าลูก เตี้ยหน้าเตี้ยใน โอ้ยโดนตา โอ้ยโดนตา
รูปคนไว้
มาอยู่ประเทศไทย สนุกสุขสบาย อย่าไข้ อย่าเจ็บ
โอเค ไว้
อย่าตกใจกลับบ้านเหมือนตาเอียงว่า โตคนกูรังที่
มาอยู่นานๆ
ตาเอียง มีมนต์เยอะ
กี้เธอลังอยู่ไรเกิดเตือนบ้าน
อ้าว นี่ ใช่ นี่จ้า
เขาเรียกว่าอะไรนะยาย เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย อะไรนะ ไอสัตว์ ไอสัตว์ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร เอาไว้เคี้ยวหมากใช่ไหม เอาออกมาแล้วก็ทุบทุบทุบ แล้วก็เอาไปตากแดดให้แห้ง แล้วก็เอามาเคี้ยวหมาก นี่
เขาเคยมากะบางเก้าคือไม่บ้านไอ้บักนี่แหละ
ดำ បានហើយ បានធេងណានឹងនេះ ឈប់ អី ធ្វើការសិនវ៉ា ទេ บอกទៅយើងនិយាយផង និយាយផង បាននិយាយផងកើត
និយាយណៃណៃណៃស្ដាប់
อ๋อ นี่ไง ได้แล้ว นี่ โอ้ โยนแจ้ง มันออยเวียละอีละอี ดำแบบใหญ่ๆ อย่างนี้เลยบ่
ละอีระวังคือไง
โอ้
บอกแกบอกบ้านบอกอยู่ตรงนู้น
โอ้ โอ้ โอ้
มันก็บอก บอกมันดำ
យកទៅផ្លាក់អាចមិនតិច ស៊ីទៅវាក៏អែមអែមជូជូ។